เวลาพักอยู่ตรงไหน ลำไย ไหทองคำ เผยคิวงานแน่นเอี๊ยด ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ สำหรับนักร้องลูกทุ่งอินดี้สาวชื่อดัง ลำไย ไหทองคำ หรือสุพรรณษา เวชกามา และช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเธอมีงานคอนเสิร์ตทุกวันเลยทีเดียว โกยเงินเข้ากระเป๋าแบบนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ ใครก็ต้านไม่ไหว ล่าสุดลำไยก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยคิวงานแน่นเอี๊ยดของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอไม่มีวันว่างเลย เรียกว่าทำงาน สามสิบเอ็ด วันเต็มๆ รวมทั้งหมดแล้ว ห้าสิบ งาน โดยในบางวันก็มีมากถึง สาม งาน เป็นงานข้ามจังหวัดล้วนๆ ท่ามกลางแฟนๆ แห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชม ในความสามารถและมาตรฐานของเธอ ในขณะเดียวกันก็ส่งกำลังใจและเตือนว่าอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนด้วย สำหรับลำไยเป็นนักร้องลูกทุ่ง นักแสดง พิธีกร บอกเลยว่าเธอเก่งรอบด้าน มีผลงานที่มีชื่อเสียงคือเพลง ผู้สาวขาเลาะ และพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ อาซากิ สินค้าหูฟังและอุปกรณ์ไอที